สวัสดีครับวันนี้จะมาทำบัวลอยครับ แครอท
อ่า มันม่วงอะไร เอ้ย มันแครอท
มันแครอท
แล้วก็อะไรอีกไหนชิ เผือก
เผือก มะม่วง
อ่า อ่า
ฟักทอง
บัวลอยอะไรห้าสี เดี๋ยวจะทำบัวลอยห้าสีกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้คือเอาไปนึ่งกันก่อนนะ บอกก่อน บอกก่อน
แต่วันนี้คือเอาไปนึ่งกันก่อนนะคะมันมีน้ำอยู่ในนี้ด้วยครับ
อันนี้คือจะไปนึ่งก่อนเอามา
อันนี้คือเผือกมาบวชให้มาบดให้ ละเอียดก่อนร้อนนะ
ไหนครับ อันนี้คือทำอะไรนะ
ทำบู
ทำอะไรครับ
นี่
บัวลอย
บัวลอย
บัวลอยเผือก
บัวลอยเผือก ก่อนที่จะปั้นแป้งครับล้างมือให้สะอาดก่อนครับ
อ่า
นี่ครับ
ก็นวดแป้งใช่ไหม อ่า ได้ยัง หมุน อ่า เอามือชุบแป้งก่อน
ไหนเอามือชุบแป้งยังไงอ่ะ
อ่า อ่า เอามือ มือแปะลง โอเคพอ อ่าทำเลย ได้ยังกลมยัง
กลมยังอ่ะ
ไหนเอาวางเลย นี่ได้หนึ่งก้อนเนี่ย ไหนนี่ของเหนือทำ ว้าว
แล้วก็ปั้นเป็นรูปต่อไปด้วย อันนี้คือเราที่ปั้นไปแล้วนะครับ คือบัวลอยนะครับชุบแป้งมาเต็มแล้วครับ
บัวลอย
อันนี้ก็คือ
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็เกลือครับอันนี้คือน้ำมะพร้าวครับ แล้วมันก็มีน้ำแข็งอยู่นี่ครับ
อ่า น้ำแข็งไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่ครับ
เวลาลวกเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้คือ
อ่า น้ำกะทิ
น้ำกะทิ
อ่านี่คือ
แล้วก็มีใบเต
อ่า ใบเตยไหนโชว์ใบเตยหน่อย
ย ใบเต ย นี่ครับรอให้มันเดือดก่อนนะครับฟองขึ้นแล้วครับ
อ๋อ น้ำเดือดแล้วเราจะใส่บัวลอยลงไป
น้ำเดือดเราจะใส่บัวลอยลงไป นี่ครับใส่บัวลอยก่อนแล้วค่อยใส่ใส่ส่วนผสมเราจะเลือกบัวลอยให้สุกก่อนแล้วนกน้ำแข็ง
อ่า
นี่น้ำแข็ง ถ้ามันลอยขึ้นมาแปลว่าสุกครับ นี่เดี๋ยวจะตักบัวลอยให้ดูครับ
อ่า อ่า นี่คือบัวลอย
มันจะมองไม่เห็นถ้าลอยแล้วมันก็จะเห็น
นี่ครับ กำลังจะลอยแล้วใช่ไหม ลอยยัง
ลอยแล้วครับ ครับมันฟูขึ้นมาสูงเต็มเลยครับ
บัวลอย
นี่ครับควัน
ใกล้จะสุกยังครับ
ใกล้แล้วครับ สุกแล้วครับ ต้องต้มไปสักพักหนึ่งให้บัวลอยมันสุกดีฟองมันขึ้นเยอะแต่มันร้อนมันร้อน นี่ครับ คอยดูอันที่เราตักฟองคอยดูนะเราจะลองตักฟอง นี่ครับ
ไหนขอดูลูกบัวลอยหน่อยครับ
เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับ โอ้หนักมือ ให้ฟองมันหน่อย ผมจะตักบัวลอยขึ้นมานะคะเพราะว่ามันสุกแล้วมันก็จะเดิน เอาน้ำแข็งเอาบัวลอยมาใส่กับน้ำแข็งครับ
ตักโชว์แม่หน่อย ขอดูหน่อย อ่า
นี่ครับบัวลอยครับอันที่ผมใส่ไปแล้วครับคือน้ำแข็งมันใกล้ได้แล้วครับ
เปิดเตาก่อนครับ
เปิดเตาแล้วเราจะใส่น้ำกะทิลงไปครับนี่หม้อเตรียมเสร็จแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวแม่ช่วย
อันนี้คือน้ำกะทิครับเดือดแล้วครับ
อ่า
เดือดพอการที่จะใช้แล้วครับใส่เกลือหน่อยลงไปครับ
ตักลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยครับ
นี่ค่ะแล้วก็คนให้
อ่า
ละเอียด
เอาน้ำตาล อันนี้คือเทอะไรครับ
เทน้ำตาลครับ
อีกนิดนึง อีกหน่อย อีกนิดนึง อ่า โอเค เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะมากจะหวานเกินไป แล้วก็จะใส่น้ำมะพร้าวลงไป บัวลอยแช่น้ำแข็งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะใส่บัวลอยลงไปในน้ำกะทิครับใส่มะพร้าวไปเรียบร้อยแล้วในนี้ อุ้ยลืมใส่ใบเตยต้องใส่ใบเตยก่อน
อ้าว
ต้องใส่แล้ว นี่เรือ
คนด้วยครับ
มาลองชิมกันดูครับนี่ครับบัวลอยที่ตักไปมีอยู่ ผมจะลองชอบชอบของมันดูครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่ามันร้อน
อร่อยหรือยังครับเชฟ
อร่อยแล้วครับ
ไหนตักบัวลอยขึ้นมาชิมดูสิครับ
อันนี้คือบัวลอยที่มันเคยดีกันแล้วครับ
ไหนดูมีหลายสีไหมไหน ว้าว
มาม่าอร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับ
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ